สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำที่พักที่สวยและบรรยากาศดีของอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ ท่านใดที่จะมาเที่ยวที่เขมราฐนะคะ ที่กำลังมองหาที่พักอยู่ก็แนะนำเลยค่ะ ที่นี่ค่ะ แลโขงริเวอร์รีสอร์ทนะคะ ที่พักสวยสะอาด บรรยากาศดีประทับใจมากๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนี่ก็ครบนะคะ ค่ะ ก็พาไปชมบรรยากาศยามแลงนะคะ พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็ไฟแสงสีจัดสวยงามมากๆนะคะ อาหารเพิ่นก็แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ มาลองสั่งกินเบิ่งเด้อ ท่านผู้ใดมานะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ของริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ก็ชมบรรยากาศก่อนเนาะนะคะ จั่งค่อยไปรับประทานนะคะ ไปกินอาหารเช้ากันนะคะ สำหรับเมนูมื้อนี้นะคะ ก็สิเป็นข้าวต้มปลานะคะ เพิ่นก็สิมีกาแฟสดให้กินพร้อมนะคะ มีไข่ดาว มีปาท่องโก๋นะคะ มีขนมปัง มีน้ำส้มนะคะ ก็แล้วแต่สิเลือกกินเลยเนาะ เสร็จแล้วก็สิพาไปชมคาเฟ่เพิ่นนะคะ เขมโขงคาเฟ่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่พักที่นี่สะดวกสะอาดสบายนะคะ ครบจบที่เดียวที่แลโขงริเวอร์รีสอร์ทจ้า